มีอะไรวะพงษ์ เอ็งนี่มีรถไม่ได้นะมีรถต้องมีงูกัด
ไม่รู้มันเข้ามาเมื่อไหร่
ออกมาให้เพื่อนลงมา โอ้โหมันหนักเนี่ย
ไอ้นี่ รถถังไม่ใช่รถเด็กเล่น ตอนนี้เราอยู่ในวงล้อมของศัตรูแล้ว มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างในเนี่ย
ได้
ยึดเอาของกลางกลับมาให้หมด เฮ้ยไอ้พงษ์ ไอ้เป็นไร
ก็งูกัดไง
เฮ้ยนั่งก่อนพงษ์
อะไร
เอ็งไม่เป็นไรมากนะเพื่อน เอ็งไม่เป็นไรมากนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ตรงไหน
กัดทุกขา พิษเข้าตา พิษเข้าตา ดูตาแล้ว พิษออกแล้วแต่ข้าเกรงว่าขี้กลางจะขึ้นรอบตาข้า
ไอ้พงษ์ยัง
อ้าวไอ้น้องนี่กลับมาจากชายแดนแล้วลูก
ลงกลับมาแล้วพ่อ
โอ้ยคิดถึงเองเว้ย
สบายดีนะ
โอ้โหแล้วเนี่ยเอารถทงรถถังมาจอดหน้าบ้านเลยเหรอ
ไปลบมาพ่อเอาละคุณธีรเดช
พ่อไม่เคยเห็นรถถังลูกเอ้ย
งูหมดแล้ว
หมดแล้วงูเงือหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาไปพูดซะอย่างนี้แล้วก็ไม่เล่นกันเลยที่นี่
เอาไปเข้าบ้านเข้าช่องเรา
เอางี้ละกันคุณธีรเดชผมยกผู้หญิงคนนี้ให้ฉันไม่เอาแล้ว
พาพ่อเข้าบ้านพาพ่อเข้าบ้านงูกัด งูมาเยอะแยะอย่างนี้ลูก
ไม่เจองูอีก
ไปเลย
เอาละน้องเด็กๆเด็กๆเอาของมา
คุณผู้ชมครับ คุณโหน่งพ่ายแพ้จากสนามรบ กลับมาเจอหนามรักคุณส้มอีก คุณโหน่งเลยประกาศกลางห้องส่ง วันนี้จะหาแฟนใหม่ เดี๋ยวมาดูลีลาคุณโหน่งครับ
เอ็งนี่โรแมนติก
ว้างูตัวเดิมครับ ยังตามมากัดพ่อตาคนนี้อีกเอาเข้าไป
ใคร
มันต้องมาใส่ตอนไหน
แม่ถ้ารู้งี้กูเล่นตั้งนานแล้ว
ว่าที่ลูกเขยมีแย่งมุกกันด้วยครับ
พอแอบใส่แต่ข้างหลังอะลูก
อันนี้เป็นมุกที่พ่อตาเตรียมมาจากบ้านเลย
อย่าว่าพี่แล้วกันนะ พี่จะไปหาคนใหม่
ถามจริงจะหาสวยกับส้มไม่มีแล้ว
แต่พี่มี
พอแล้ว เฮ้ย
พ่อว่าพ่อยักษ์สองตัว หมดแล้วพ่อ